สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับทิพย์เกสรค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำ random กับหัวข้อที่ว่าเรื่องด่วนที่จักรวาลต้องการให้คุณได้รู้ในตอนนี้นะคะ ถ้าใครได้เข้ามาดู random นี้อาจจะเป็นเรื่องของคุณที่คุณจำเป็นต้องรู้ก็ได้จากจักรวาลค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าเรื่องด่วนอะไรที่จักรวาลต้องการให้คุณรู้ในตอนนี้คะ เราก็จะอ่านกันไปตามไพ่ที่เปิดมาเรื่อยๆนะคะ อ่านกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าพลังงานนี้ตรงกับคุณก็สามารถฟังได้เรื่อยๆนะคะ ไพ่ใบแรกของเราเลย Chariot Chariot แล้วก็ สามไม้เท้า เจ็ดเหรียญ ห้าถ้วย The World อืม พลังงานที่ป้าอยากจะบอกในตอนนี้ตัวตนของคุณเนี่ย เหมือนกับ เหมือนกับว่า มีความลุย มีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตให้สำเร็จ ไม่ว่าจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหน ไม่ว่ารู้สึกถึงความยากลำบากแค่ไหน มันทีบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณจะทำมันให้เต็มที่ คุณจะลุยให้เต็มที่ ต่อให้ปากบั่น คืออันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยในสถานการณ์ตรงนี้เลยนะ มันหมายถึงความอดทน หมายถึงพลังงานที่คุณจะต้อง ฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ คือคุณรู้ตัวว่าคุณมีศักยภาพที่ดี คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องทำมันให้สำเร็จ แล้วคุณก็มั่นใจในตัวเองด้วย และคุณได้ตัดสินใจแล้วด้วยว่าคุณเต็มที่กับมันจริงๆค่ะ สามไม้เท้าหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงาน การรอคอย หรือว่าก่อนหน้านี้การลงทุน การร่วมหุ้น หรือคุยในเรื่องของ เอ่อ การ ในเรื่องของธุรกิจการงานเนี่ยกับใครอยู่ แล้วมองว่าตัวของคุณเองเนี่ยพิจารณาแล้วว่า เออ มันมีความเป็นไปได้นะ มัน มันเป็นอะไรที่ ที่คุ้มค่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็ได้ร่วมลงทุนตรงนั้นไป ทีนี้ห้าถ้วยเนี่ย มันเหมือนกับความรู้สึกของคุณในตอนนี้รู้สึกผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอ่อ บางทีคุณอาจจะคิดว่ามัน มันไม่เป็นไปอย่าง อย่าง อย่างที่คิดอะ The World ขึ้นมาเนี่ย ความหวังของคุณเนี่ย มัน มันสวยหรูนะ มันดูดี มันแบบรู้สึก คือถ้างานนี้สำเร็จแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ อ่า อนาคตของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณคาดคิดอะ มันจะเป็นอะไรที่ สมบูรณ์แบบ มันจะเป็นอะไรที่ ทำให้คุณมีความสุข มากๆ อย่างเงี้ยค่ะ Not the world คือความสุข คือความสมหวัง คือเป็นอะไรที่ เอ่อ มันเป็นอะไรที่ยังไงเดีย <laughs> คุณอาจจะหมายถึงความอิสรภาพทางการเงิน หรือว่าเหมือนได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนนี้มา คุณจะรู้สึกสบาย มันเป็นความฝันที่คุณ มันยิ่งใหญ่มาก ที่คุณแบบจะบอกว่าในอดีตที่คุณได้ตัดสินใจที่จะลุยกับมัน หรือว่าทุ่มเทให้กับงานนี้เนี่ย มันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสุข หรือว่าเป้าหมายอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็น the world อะ เป็นโลกทั้งใบให้กับคุณเลยอย่างเงี้ยค่ะ ความสำเร็จอันนี้ค่ะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังอยู่ก็ได้นะ อ่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้องรู้ ห้าไม้เท้า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันขัดแย้ง มันขัดแย้งไปหมดเลยอะ ไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ Nine of Wands สองดาบ คุณรู้สึกเหมือน คุณรู้สึกเหมือนท้อแท้นะในตอนนี้ ท้อแท้เบื่อหน่ายกับ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น รู้สึกว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิด คุณกำลังคิดว่าคุณตัดสินใจถูกต้องหรือเปล่า หรือคุณกำลังเสียใจกับสิ่งที่คุณได้ตัดสินใจทำลงไป หรืออาจจะเหมือนกับมองทุกอย่างไว้อย่างสวยหรู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดเลย คุณกำลังรู้สึกท้อแท้แล้วก็รู้สึก เราตัดสินใจผิดพลาดไปจริงๆ คือตัดสินใจผิดพลาดกับ เรื่องที่เรามองเอาไว้ ในแปดถ้วยเนี่ยเหมือนคุณทุ่มเทนะ เหมือนคุณทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยลงไปกับการลงทุนนั้นๆ จนในตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันแทบจะไม่เหลืออะไรเลยอะ คุณอยากจะละทิ้งคุณไม่อยากจะสนใจ แต่สิ่งนั้นนะที่คุณได้ ที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปที่คุณได้ให้ไปแล้วก็ทุ่มเทไปเนี่ยมันก็มากมายเกินกว่าที่บางทีเนี่ยคุณจะปล่อยวางได้ ลึกๆคุณก็อยากจะปล่อยวางแหละนะคะ แต่บางทีมันก็ทำใจลำบากเหมือนกันนะในตอนนี้นะคะ โอเค กับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นเหมือนกับ เหมือนกับอะไรที่ดูดีอ่ะมันก็กลายเป็นอะไรที่ยากไปหมดเลยอะค่ะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกนะคะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณอีก สิบไม้เท้า แปดเหรียญ หนึ่งเหรียญ สี่ถ้วย สี่ดาบ เรื่องที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ ถ้าหากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆ ที่เราพูดไปทั้งหมดนี้นะคะ เขาบอกแค่ว่า อ่า คุณน่ะ สี่ดาบ สี่ดาบ สี่ถ้วยออกมา ออกมา ออกมาบอกว่า ขอให้คุณอย่าได้คิดอะไรเยอะเลย บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดก็ได้ สิ่งที่คุณลงทุนไปนั้นมันอาจจะไม่สูญเปล่านะ มันไม่ได้สูญเปล่าหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ เงินของคุณน่ะ ธุรกิจของคุณหรืออะไรที่คุณลงทุนไปเนี่ย มันกำลัง ทำงานอยู่ แล้วก็ สิบไม้เท้ามันเหมือนกับ เหมือนกับการเงินของคุณกำลังทำงาน กำลังงอกเงย กำลัง กำลังทำในสิ่งที่ จะตอบแทนคุณน่ะ มันอาจจะมีอะไรที่มันผิดพลาดไป มันอาจจะมีอะไรที่มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคาดคิด เช่นระยะเวลาในเรื่องของการกำหนด อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเกิดความวุ่นวาย มันเกิด อุปสรรคขึ้นมา เขาบอกว่า ในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของคุณที่ลงไปนั้นเนี่ย มันยังทำงานอยู่นะ มันยังทำงานของมันอยู่ เมื่อถึงเวลานะคะ เจ็ดเหรียญกับหนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ย เมื่อถึงเวลาเนี่ยเงินที่คุณลงทุนไป โปรเจกต์งานที่คุณคุยเคยคุยเอาไว้ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เป็นก้อน มันจะกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นสี่ถ้วยกับสี่ดาบขอให้คุณ นิ่งๆ ขอให้คุณมีสมาธิ ขอให้คุณมีสติ แล้วก็ขอให้คุณ อย่าเครียด แล้วก็อย่าคิดอะไรเยอะนะคะ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็แค่ทำใจรอคอย มันจะเกิดผลลัพธ์ที่ดี แบบที่คุณไม่คาดคิด นี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้ ทำไม ตอนนี้ก็คืออยากจะบอกว่า ทำไมจักรวาลอยากจะให้คุณรู้เรื่องนี้คะ เพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นกับความรู้สึกของคุณในตอนนี้ Tower The Fool สามเหรียญ เกิดอะไรขึ้น Strength King of Swords อะไรที่ทำให้คุณรู้สึก เอ่อ อะไรที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ของคุณในตอนนี้เป็นอะไร ทำไมจักรวาลต้องให้คุณได้รู้ในตอนนี้ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือ Tower คุณรู้สึกเหมือนบางทีเนี่ยอาจจะรู้สึกสติแตก อาจจะรู้สึกเหมือนสิ่งที่คาดหวังหรือว่าการเงินที่คุณได้ทุ่มลงไปนั้นมัน มันพังอ่ะ มันพังทลาย มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มันสูญสลาย มันดับสิ้น มัน มันไม่โอเคเลยนะคะ เมื่อคุณได้รู้เรื่องนี้แล้วเนี่ย อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น อาจจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น อาจจะทำให้คุณรู้สึกปล่อยวาง แล้วก็หยุดอยู่ตรงนี้ คุณไม่ต้องทำอะไร คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอนะคะ คุณก็จะได้เจรจาในเรื่องของธุรกิจของคุณในเรื่องของการเงินตรงนี้ ใครบางคนอาจจะมาหรือหุ้นส่วนของคุณ หรือคนที่คุณได้ร่วมงานร่วมลงทุนไปนั้น จะมาเจรจากับคุณนะคะ จะมาบอกเหตุผลว่าอะไรทำไมยังไงถึงเกิดความล่าช้าติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้นะในตอนนี้ มันจะทำให้คุณดีขึ้น Strength ในตอนนี้ งานตรงนี้ที่คุณได้ทำไปนั้นมันเป็นงานใหญ่ ขอให้คุณนิ่ง ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณ เรียกว่าอย่า อย่าสติแตก ถ้าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ ขอให้คุณมั่นใจว่าคุณไม่ได้คิดผิดหรอก คุณไม่ได้มองอะไรที่ผิดพลาดไป แต่สิ่งที่ผิดพลาดนั้นไม่ได้เกิดจากการมองของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องที่บางทีเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เชื่อว่าการที่คุณตัดสินใจได้ร่วมลงทุนไปนั้น ในเรื่องของการเงินการทองนั้น แล้วมันติดขัดอยู่ในตอนนี้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณตัดสินใจนั้น เชื่อว่าคุณตัดสินใจไม่ผิดพลาดค่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามสเต็ปหรือเป็นไปอย่างที่คุณได้คุยเอาไว้ตั้งแต่ต้นเท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะคะอ่ะอะไรที่ไพ่อยากจะบอกอีก ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ Tower ขึ้นมาในตอนนี้ ขอให้คุณได้รู้เอาไว้นะคะว่าขอให้คุณสบายใจได้ เร็วๆนี้จะมีการปรับความเข้าใจแล้วก็ได้มาคุยกันให้คุณได้รู้นะคะ ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่อย่าลืมนะว่าไพ่ออกมาบอกแล้วนะว่าอะไรที่คุณได้ทำลงไป อย่าลืมไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนที่คุณได้ลงทุนไปนั่นแหละ คุณจะได้รับนั้น เงินก้อน เงินของคุณกลับคืนมาค่ะ นี่เป็นเรื่องที่ดีที่คุณควรต้องรู้แล้วก็ให้คุณปล่อยวางนะคะ ถ้ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แปดไม้เท้า เก้าไม้เท้า ไพ่จักรพรรดิ เด็กไม้เท้านะคะ เก้าถ้วย ไพ่อยากจะสื่อสารหรือจักรวาลนี่อยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า บางครั้งเนี่ย ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือ หรือคนที่ได้รับโปรเจกต์นี้ไปอ่ะ คนที่เขาทำงานเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ง่าย อย่างที่เราคิด มันอาจจะมีความยากความลำบากเกิดขึ้น บางครั้งงานนี้มันอาจจะเป็นในระดับที่ว่าทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้มีอิทธิพล ผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมี เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ณ สถานการณ์ในตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงจังหวะของการพิจารณา การรอคอยอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยค่ะ อืม เก้าถ้วย ยังไงก็แล้วแต่ ขอให้คุณแค่รอค่ะ คุณจะได้ชีวิตหรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย The World ของคุณเนี่ย มันจะกลับคืนมาสู่คุณอย่างแน่นอน คือเก้าถ้วยเนี่ยมันคือความพอใจ มันหมายความว่าขอให้คุณรอ ขอให้คุณอยู่แบบเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์นี้แบบนิ่งๆ เงินของคุณ ผลประโยชน์ของคุณไม่ได้สูญหายไปไหน เมื่อวันหนึ่งที่ เอ่อ สถานการณ์ตรงเนี้ย กระบวนการในเรื่องของการทำงาน การพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ย คุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณ การเงินการทองของคุณแล้วคุณจะพอใจกับสิ่งที่คุณได้รับนะคะ อ่ะ คุณจะพอใจอย่างมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย เหมือนเด็กถือไม้เท้าเนี่ย ลืมๆมันไปก่อนนะคะ ถึงเวลาคุณก็จะได้รับเอง คุณได้รับอย่างแน่นอนค่ะ นี่คือเรื่องที่คุณต้องรู้นะ เพราะตอนนี้จักรวาลบอกว่าคุณเริ่มสติแตก คุณเริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง คุณเริ่มรู้สึกคิดพลังงานลบๆออกมาเจ็ดไม้เท้า King of Cups The High Priestess ราชินีไม้เท้า Knight of Wands โอเค ให้บอกว่า จักรวาลบอกว่า ช่วงนี้คุณมีหน้าที่อะไร คุณก็ทำไปเถอะค่ะ Seven of Wands เนี่ย คุณเชื่อว่าตัวของคุณเองเนี่ย มีหน้าที่หลายอย่างในเรื่องของการงานของคุณ ขอให้คุณปล่อยวางแล้วก็ไปโฟกัสหน้าที่การงานของคุณนะคะ เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย เมื่อถึงเวลาทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวแล้วนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ สิ่งที่คุณได้ทำลงไปนั้น หรือว่าได้ร่วมหุ้นลงทุนลงไปนั้นเนี่ย มันต้องผ่านพิจารณากะผ่านการอนุมัติหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ พิจารณาจาก จากบุคคลที่มีอำนาจหลายๆคน ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะต้องรอคนนั้น อาจจะต้องรอคนนี้ แล้วก็ต้องอาจต้องรอคนนี้ คือมันเหมือนกับต่างคนต่างที่ คือมันต้องเซ็นหลายขั้นตอนอ่ะ อ่ะ การเซ็นอนุมัติหรือว่าการพิจารณาในเรื่องของการงานเนี่ย มันไม่ มันไม่สามารถที่จะเป็นไปในขั้นตอนนี้เนี่ย ในขั้นตอนเดียวเนี่ยแบบเสร็จ แต่เมื่อทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านการพิจารณาแล้วเนี่ยทั้งหมด ทั้ง เอ่อ คนที่มีหน้าที่ตรงนี้หน้าที่ดูในงานรายละเอียดอะไรต่างๆ ความเรียกว่าเรียบร้อยอะไรต่างๆเนี่ย เมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ย Knight of Pentacles ออกมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินรับทองรับผลประโยชน์ของคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ขอให้คุณปล่อยวาง แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวคุณเอง ทำงานของคุณไป โอเคไหมอ่ะที่เราจะมาเปิดไพ่นางฟ้าให้กับคุณนะคะ ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เรื่องที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ เขาบอกว่า ตอนนี้หลายๆฝ่ายหลายๆคนนะคะกำลังช่วยกันอยู่นะในโปรเจกต์นี้ ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้นิ่งนอนใจหรือว่ามันไม่ได้เป็นไปแบบที่คุณคิดว่าเอ้ยมันปล่อยไปแล้วหรือว่ามันไม่สำเร็จหรือว่ามันไม่เกิดผลลัพธ์ใดๆทุกๆคนกำลังช่วยอยู่ค่ะกำลังช่วยกันให้งานตรงนี้มันสำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีเพื่อให้การเงินการทองผลกำไรนี้มันออกมานะ ใช่ และสิ่งที่เรากล่าวไปทั้งหมดนี้ใช่แล้วและคิดว่าไม่นานเกินรอหรอกค่ะ คุณทำหน้าที่ของคุณไปในตอนนี้คุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณทั้งในเรื่องของทุนที่คุณลงทุนไปและในเรื่องของผลกำไรเชื่อว่า คุณได้รับมาแน่นอนคุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณอย่างแน่นอนค่ะและมันใช่มากๆด้วยในสิ่งที่พูดไปทั้งหมดนะคะ เอาน่า ในอนาคตอันใกล้นี้อาจจะเป็น ในปีหน้านี้ก็ได้ในต้นต้นปีหน้านี้ก็ได้นะคะปีใหม่นี้เลยก็ได้นะอ่าเอาเอาเป็นว่าอะไรที่คุณลงทุนไปแล้วเนี่ยคุณไม่สูญเปล่านะคะคุณจะได้กลับมาอย่างแน่นอนค่ะอีกไม่นานเกินรอเนาะถ้าจะเป็นอีกสักหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย ก็ถือว่า คุณรอได้เพราะในสถานการณ์ในชีวิตคุณเนี่ย คุณไม่ได้เอ่อเรียกว่าคุณมีงานอย่างอื่นที่ทำอยู่แล้วคุณก็ทำไปแค่นั้นเองค่ะ คุณนิ่งๆเดี๋ยวคุณก็ได้เองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะ เรียกว่า มันจะเกิดความสงบสุข แล้วก็รายละเอียดอะไรต่างๆในชีวิตหรือรายละเอียดในงานเนี้ย คุณจะ มันเหมือนกับว่าเมื่อเสร็จสิ้นจากงานนี้คุณจะได้รู้เรื่องราวทั้งหมด ทุกอย่างมันจะสงบลงแล้วทุกอย่างเนี่ย จะชี้แจงรายละเอียดกับคุณอะไรกับคุณว่าเฮ้ยทำไมมันถึงได้ติดขัดทำไมมันถึงต้องยาวนานขนาดนี้เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะเรียบร้อยลงตัวได้เป็นอย่างดีคุณไม่ต้องกังวลนะคะ คุณไม่ต้องกังวลใดๆเลยค่ะขอให้คุณอยู่ในความสงบขอให้คุณแบบ สบายอกสบายใจอย่าไปคิดอะไรมาก ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันจะ เขาเรียกว่ามันจะราบเรียบแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี ถ้าคุณได้ฟังตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณเป็น tower เชื่อว่าถ้าเหตุการณ์นี้ตรงกับคุณนะคะคุณกำลังร้อนคุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่โอเคกับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อคุณได้ฟังข้อความนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณสงบลง จะทำให้คุณรู้สึกเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นเชื่อว่าคลิปนี้จะช่วย ในความเป็นคุณในตอนนี้ได้มากเลยนะคะเชื่อว่าอย่างนั้นนะอืมขออีก ตอนนี้ไพ่อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณต้องรู้ คุณควร take action กับตัวเอง ปฏิบัติอะไรที่มันเป็นหน้าที่ของตัวเองได้แล้วนะคะ ขอให้คุณปล่อยวางเรื่องนี้นะ เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ย คุณจะได้รับผลประโยชน์ของคุณ ได้รับสิ่งที่คุณลงทุนไปกลับคืนมาแน่นอน ตอนนี้คุณควรเดินหน้ากับชีวิตของคุณต่อ คุณควรต้องทำอะไร คุณก็ทำไป คุณมีหน้าที่แบบนั้น นะคะ yes ใช่ และนี่คือคำตอบที่ใช่จริงๆ ออกมาสองครั้งแล้วนะคะ yes yes กับ yes ใช่แล้วนะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ในตอนนี้ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนค่ะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ abundance นะคะ ความสมบูรณ์แบบ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย หรือว่าชีวิตที่มีความสุขที่สุด ที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่คุณต้องการกับคำว่า the world อ่ะขอเป็นคำว่า the world ได้ไหม ในสิ่งที่คุณปรารถนาน่ะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคุณน่ะ คุณจะได้รับมันแน่นอนนะคะ ขอปิดท้ายด้วยไพ่ abundance นะ แล้วก็ the world ที่คุณคือความปรารถนาของคุณคือความหวังของคุณนะคะ คุณจะได้รับมันแน่นอน เอาเป็นว่า อ่า in the near future นะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ ทายว่าไม่เกิน หนึ่ง ปี หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ เชื่อว่าคุณจะได้รับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่คุณได้รอคอยอย่างแน่นอนค่ะ นี่คือเรื่องที่คุณควรรู้ในตอนนี้นะคะ อยากให้คุณสงบ แล้วก็อยากให้คุณมีความสุข แล้วก็อย่าไปคิดมาก ปล่อยวางไปก่อนนะคะ แล้วก็ take action กับตัวเองได้แล้วในตอนนี้ มีหน้าที่อะไรก็ทำไป ถึงเวลา perfect timing ของคุณ คุณก็จะได้รับผลประโยชน์ของคุณ และสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เรื่องราวที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ คุณจะเชื่อไหมล่ะ yes yes นะ <laughs> ออกมายืนยันนะคะ ว่าใช่แล้ว โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะ และเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Tipkesorn ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ